ชึบ ดูเหมือนว่าเราจะต้องใส่แก๊สตรงนี้สินะ แบบนี้สินะ อู้แน่นเป๊ะเลย โอเค ทำไงเนี่ยชื้อมันกดไงอะไม่รู้เดี๋ยวทดสอบก่อนดิ สู้ๆครับ ให้กำลังใจแค่นี้แบบนี้ไปเลยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เจ๋งอะเฮ้ยโอ้โห แล้วเราจะไปบนหลังคายังไงอะเฮ้ยมันมีเสาสัญญาอยู่ฮะชึบ ถึงไหมเนี่ย ชึบชึบโอ้โห ตรงธนาคารอีกแล้วชึบชึบโอ้ยเจ็บนิดนึง ชึบชึบ ชึบนี่อึบจิบอีกนิดเดียว อย่ามาแพ้ตอนนี้นะโอ้โอ้อย่าขอร้องขอร้องนะขอร้องเป็นเด็กดีโอ้โอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จึบจึบจึบโอ้โอ้เลือดไหลเลย โอ้ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ฮะ ต้องทำไงดีเนี่ย เฮ้ย โถ่เว้ย ชึบนี่เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โอ้ โอ้จะตายไหมเนี่ยเรา โอ้ยแค่เข้าไปช่วยแค่นี้ยังไม่ได้เลยชึบชึบ ชึบ อ๋อเอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกขอร้องอย่าตกอย่าตกอุ๊ยตายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราตายนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ไม่อยากรู้หรอก แต่ฉันก็ต้องสู้แต่เดี๋ยวขอไปดื่มน้ำชาก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ ขอน้ำชาสักอันแล้วกันครับผมไม่ไหวแล้วคุณเลือดออกเหรอคะใช่รีบเอาน้ำชามาด่วนเลยค่ะได้ค่ะ โอเคดูเหมือนว่าเราจะพร้อมแล้ว ชิบเอาจากตรงนี้ได้ไหมนะเฮ้ยจากตรงนี้ชิบเอาไปเกาะดาวเสาร์แทนเอ้า โอ้ไปเกาะดาวเสาร์อีกแล้วชิบชิบเดี๋ยวนี้แหละชิบ โอ้โห เฮ้ยจะโดนไฟดูดไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะโดนไฟดูดไหมโอ้โหเลือดไหลนิดนึงแต่ไม่เป็นไรโอเค เข้ามาร้านที่เฟรดดี้เฟรดเบอร์พิซซ่าได้สำเร็จแล้ว ตรงนี้แหละอ่ะผมว่ากล้องวงจรปิดจะมองไม่เห็นแล้วนะ โอ้ยังทำงานอยู่อีกเหรอไม่เป็นไรหรอกมันคงจำหน้าเราได้โอ้โอ้โอ้ ว่าไงกล้องวงจรปิดว่าไงว่าไงโอเค จิบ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  ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตรงนี้ล่ะยังโอเค จะเวลา ได้เวลาตัดสวิตช์ทุกอย่างให้มันดับไปซะ โอเค แค่กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย
เฮ้ยทุกคนดูนั่นสิที่ร้านเฟรดดี้เฟสแบร์พิซซ่าจู่ๆไฟพลังงานก็ถูกตัด แสดงว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุยมาทุกคนไปกันเลย
ดูรูปปุ๊บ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 
ไปเลยไปเลยทุกคนไปเลยไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงดิโอ้มาเร็วเร็วเร็วตรงห้องนี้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 ทุกคนห้องนี้โถ่ไม่ฟังกันเลย
โทษทีบังเอิญเห็นแมคโนโลแล้วหิว
โอ้มาเร็วเร็วคนเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวเลี้ยง
อันทุกคนไปไป เอาละพอแกได้เวลาเอาคืนแล้วแหละเรา ทุกคนลุยเลย เจ้านายครับเจ้านายครับเรามากันแล้วครับเจ้านายเจ้านาย
เฮ้ยเจ้านายผมมาครับโอ้โหมากันเร็วเหลือเกินอะมามามาโอเค มากันเลยตามมาดิ โอเค เราจะต้องทำไงต่อดีนะตามหาด็อกเตอร์สิมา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 ว่าแต่ไงพวกนายทำอะไรกับยามเหรอ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรมาครับเราแค่จับมัด แล้วก็เครื่องออกนอกร้านไปนะครับ
หวังว่าจะไม่มีใครมาเจอแล้วกันโอเคไปแล้วกันทุกคนไปไปไปอ่ะไปกันสิรออะไร
เดี๋ยวครับ
อะไรเหรอ
ตอนที่ผมไปตอนนั้นน่ะรู้สึกเหมือนว่า ตอนเข้าร้านมาเนี่ยรู้สึกหุ่นมันขยับได้ครับ
หุ่นขยับได้อย่าบอกนะว่าเฮ้ยนี่เที่ยงคืนแล้วเหรอ
ใช่ครับทำไมมันเร็วจังอะ
นั่นสิอย่างที่ด็อกเตอร์บอกเลยทำไมเวลามันเดินเร็วจังมันจะต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติไปแน่ๆเฮ้ยมาแล้วโอ้ พวกแก จะต้อง ชดใช้ โอ้โหสวยเลยไงเฮ้ยเราจะต้องตามหาด็อกเตอร์ทุกคนอย่าไปกลัวมันลุยเลย